สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะของการเดินทางภายในของเรา สัปดาห์ที่จะทำให้เรานะคะอยู่กับตัวเองได้อย่างอ่อนโยนนะคะ และกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสัปดาห์แรกนะคะที่เราฝึกกันไปก็คือการกลับมากอดแล้วก็ยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นนะคะ ส่วนครั้งนี้เราจะมาค่อยๆปลุกพลังชีวิตจากข้างในค่ะ โดยการขยับร่างกายเบาๆนะคะ การขยับร่างกายนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่ต้องกดดันนะคะ แค่อนุญาตให้หัวใจได้ขยับตามจังหวะของชีวิตของเราก็พอค่ะ แต่เออาจจะมีคำระลึกให้นะคะว่าเราอาจจะพูดกับในใจของตัวเราว่าฉันอนุญาตให้หัวใจได้ขยับตามจังหวะของชีวิตค่ะ คำนี้อาจจะเป็นเหมือนการชวนให้เรากลับมาฟังเสียงภายในนะคะ กลับมาดูว่าร่างกายหัวใจของเรากำลังต้องการอะไร บางครั้งอาจจะไม่ได้ต้องการทำให้มากขึ้นค่ะ แต่เพียงแค่ขยับเล็กๆจากข้างในก็เพียงพอแล้ว เราจะลองขยับด้วยความรู้ตัวนะคะ คุณอาจจะเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าจะผสมกันก็ได้ค่ะ ทำในแบบที่เหมาะกับจังหวะของคุณได้เลยนะคะ เออาจจะยกตัวอย่างของกิจกรรมที่คุณสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น การเต้นโดยที่ไม่ต้องมีกติกาอะไร เพียงแค่เปิดเพลงที่คุณชอบนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้ร่างกายขยับไปตามเสียงเพลง ไม่ต้องสวย ไม่ต้องทำถูกนะคะ เพียงแค่ปล่อยให้ร่างกายของเราได้พูดแทนใจ หรือถ้าใครสะดวกชอบการเดิน ก็ลองออกไปเดินในเส้นทางธรรมชาติ หรือว่าในสวนก็ได้นะคะ ลองเดินแบบช้าๆ โดยที่ไม่ต้องตั้งเป้าว่าจะเดินไปถึงไหนนะคะ เพียงแค่ค่อยๆรู้สึกสัมผัสที่เท้านะคะ สัมผัสลมที่พัดผ่าน แล้วก็สังเกตเสียงรอบตัวของเรา มันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ที่ทำให้เราได้กลับมาสัมผัสชีวิตที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือการเขียน เขียนสิ่งที่อยากทำ แต่ว่ายังไม่ได้ทำค่ะ การเขียนโดยที่ไม่ต้องเร่งรีบ แล้วก็ไม่ต้องตัดสินนะคะ เพียงแค่เปิดพื้นที่ให้ตัวเรานะคะ ได้เขียนความต้องการความอยากในใจที่มีอยู่ หรือถ้าใครชอบที่จะฝึกโยคะนะคะ ก็ขยับร่างกาย เล็กๆยามเช้า ยืดแขน สูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันยังมีชีวิตอยู่ สำหรับเอนะคะ วันนี้เอเลือกที่จะใช้ขันธิเบศค่ะ มาช่วยในการขยับจากข้างใน ปล่อยให้คลื่นเสียงของขันธิเบศนะคะ ค่อยๆเคลื่อนไหวไปทั่วร่างกาย เพื่อปรับสมดุลพลังภายใน แล้วก็ให้ใจได้ผ่อนคลาย ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นคลื่นเสียงเหล่านั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วคลื่นเสียงเหล่านี้จะส่งผลกับสมองของเราได้โดยตรงค่ะ ช่วยทำให้จิตใจสงบขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกเบาสบายจากภายในได้จริงๆนะคะ ซึ่งเอ๋จะใช้ส่วนใหญ่แล้วจะใช้หลังจากการฝึกโยคะค่ะ แล้วก็ก่อนทำสมาธินะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ เพราะว่าการใช้คลื่นเสียงนั้นก็มีข้อจำกัดในบางครั้งเช่นกันค่ะ แล้วคุณล่ะคะ สัปดาห์นี้คุณอยากขยับจากข้างในด้วยวิธีไหน ถ้าหากทำแล้วอย่าลืมแบ่งปันเวลานะคะ มาแบ่งปันหรือว่าแชร์ในกลุ่มด้วยนะคะ ว่าคุณใช้พลังชีวิตแบบไหน ขยับแบบไหนในแต่ละวันในสัปดาห์นี้นะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าหัวใจเราได้เริ่มตื่นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่สังเกตแรงสั่นไหวเล็กๆในใจ เพราะนั่นจะเป็นเหมือนพลังชีวิตค่ะ ที่ค่อยๆกลับมา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หัวใจของทุกคนนะคะ ค่อยๆได้ขยับเบาๆ อย่างอ่อนโยน แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนกับเสียงหัวใจที่ยังเต้นอยู่ให้เราทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ